ลูกค้าบอกว่าได้ซื้อมาจากร้านแบรนด์เนมชื่อดังร้านหนึ่ง แต่คือดูไม่ออกเลยหรอว่า อันเนี้ยมันก๊อป
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับกั้งกะหลาดอีกครั้ง แล้ววันนี้ก็คือพีคมากเพราะล่าสุดที่ร้านเนี่ยก็ได้มีลูกค้าคนหนึ่งฝากกระเป๋ามาฝากขาย ตอนแรกทางเราก็ตังหงิดตังหงิดใจว่ามันสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่พีคกว่านั้นก็คือพอของมันมาเท่านั้นแหละทุกคนก็คือช็อก cinema โลกกันไปเลย แต่ทางร้านก็ลองส่งของมาดูก่อนก็ได้ แต่พอจับไปปุ๊บก็คือแค่หนังอะทุกคนดูนี่ ก็คือไม่ใช่แล้วหนังอันเนี้ยก็คือเหมือนวัวที่แบบ วัวแก่เนาะส่วนหนังอันเนี้ยซึ่งเป็นของจริงก็คือจะนุ่มลื่น texture ก็คือไม่เหมือนกันแล้ว แล้วพอเราได้แจ้งเขาไปว่าแบบจุดนี้มันปลอมนะ จุดนี้มันปลอมนะเขาก็ยังยืนยันว่ามันเป็นของแท้แต่ที่พีคที่เราแบบตกใจนั่นก็คือ ลูกค้าบอกว่าได้ซื้อมาจากร้านแบรนด์เนมชื่อดังร้านหนึ่งที่ขอพูดอักษรย่อว่าตัว S ละกันเนาะซึ่งร้านเขาก็ดูแบบน่าเชื่อถือมากดูใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการงานเวอร์แต่คือดูไม่ออกเลยหรอว่าอันเนี้ยมันก๊อปเพราะว่าแค่เราจับแค่เราสัมผัสแค่เราได้กลิ่นก็คือรู้แล้วว่าไม่ใช่ของจริง แล้วที่พีคไปกว่านั้นนั่นก็คือลูกค้าคนไหนที่ซื้อกับเขาอ่ะเขาก็จะออกใบ authentic card ว่าใบเนี้ยรับประกันว่าเป็นของแท้แต่ของจริงก็คือดูยังไงก็รู้หลับตาไงก็รู้ จับสัมผัสยังไงก็รู้ว่าเป็นของก๊อป เพราะพอได้เปิดกล่องไปปุ๊บนั่นก็คือเจอน้อง wonton ก็คือใบนี้เนาะพอแค่จับแค่ดมก็คือรู้เลยว่าไม่ใช่ของจริงเพราะว่าเนี่ยทุกคนแค่ดูสีก็รู้แล้วคือตอนแรกเราอะถามเขาว่าสีอะไรเขาบอกว่าเป็นสีเบจซึ่งเบจเฉดเนี่ยจริงๆจะไม่มีแต่ด้วยความรูปมันไม่ชัดมากเราก็เลยไม่มั่นใจว่ายังไงนั้นเดี๋ยวเราลองไปดูแต่ละจุดเลยเนาะว่าของแท้กับของปลอมมันมีข้อแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเริ่มจากจุดแรกกันได้เลย เริ่มจากหนังก่อนเลยเนาะทุกคนหนังมันก็จะดูค่อนข้างหนาค่อนข้างเหี่ยวเหมือนวัวตัวแก่หน่อยนึงแล้วมันก็จะไม่ค่อยเรียบด้วย ส่วนอีกอันนึงนั่นก็คือของแท้ซึ่งตัวนี้หนังมันก็จะมีความเรียบกว่าความละเอียดกว่าความนุ่มกว่าและก็ที่สำคัญคือบางกว่า จุดที่2ทุกคนนั่นก็คืออะไหล่นั่นเองอะไหล่เขาก็จะมีความเนียนกว่าความแบบไม่เงา แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างแหลมกว่าเนาะแล้วก็ มันที่สำคัญคือสามารถถอดได้ แบบได้ค่อนข้างง่ายนี่ทุกคนลองดูถอดได้เหมือนโค้กเป๊ปซี่อ่ะเนี่ย ตืด นี่เราก็จะเห็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ย นี่น่ากลัวมาก แล้วตรงนี้ก็ถอดได้อีกนะทุกคนนี่ เป็นเหมือน Transformer เนาะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ย my god นี่ โอ้ my god เป็นอย่างนั้นนะเนาะคือมันไม่แข็งแรงเลยอะ ส่วนของอันนี้ทุกคนมันก็จะมีความแข็งขึ้นมาอีกแล้วอะไหล่มันก็จะมีความเงาความมนกว่านี่ แต่มันถอดไม่ได้นะทุกคนเห็นปะคือมันแข็งแรงมากเนี่ย ดึงยังไงก็ไม่ออกอันนี้ข้างบนก็คือถอดไม่ได้เหมือนกันนี่ ทุกคนแล้วก็โลโก้ Boyy เนี่ย ก็คือไม่ใช่เลยอันนี้ก็จะเป็นของก๊อปเนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็นของจริงซึ่งดูไม่ยากเลยว่าอะไรของแท้ของปลอมแล้วความเงาทุกคนเห็นปะอันนี้จะมีความเงามากกว่าแต่เนี้ยจะมีความวินเทจมากกว่านั่นเอง แล้วตรงนี้ทุกคนจุดที่3เห็นไหมโลโก้ Boyy เนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะมีความเบี้ยวๆหน่อยนึงส่วนตรงเนี้ยมันก็จะมีความตรงกว่าแค่นั้นเองเป็นความเบี้ยวเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเราลองไปดูถุงผ้ากันถุงผ้าคือเห็นได้ชัดเจนมากทุกคนเพราะว่าเนี่ย แค่ขนาดก็คือไม่ใช่แล้ว แล้วจุดสุดท้ายที่สังเกตได้ง่ายมากก็คือโลโก้ อันเนี้ยมันจะมีความ fade มากความเทาแต่โลโก้เนี่ยมันจะเป็นดำเนาะแล้วก็เนื้อผ้าทุกคนอันนี้จะผ้ามันจะเรียบมากละเอียดมากส่วนเนี้ยก็คือสักๆนี่ แล้วก็ตรงนี้หูเห็นไหมทุกคนอันนี้มันจะหนากว่าส่วนเนี้ยมันจะบางกว่าเยอะมาก ดูกองแกงอะแล้วก็ที่สำคัญคือขนาดไม่เท่ากันนะ ขนาดของถุงผ้ากระเป๋าเนี่ยต่างกันเยอะอยู่เด้อ ส่วนอะไหล่ตรงตูดทุกคนจริงๆก็มีความค่อนข้างคล้ายแต่ที่ไม่คล้ายคืออะไรรู้ไหมตรงเนี้ยมันแหลมกว่าหน่อยนึงส่วนตรงเนี้ยมันจะมนกว่าแล้วสีก็เหมือนเดิมเหมือนที่ก้างเคยบอกว่าตรงเนี้ยมันจะ สว่างกว่าเนี่ยมันจะมีความวินเทจกว่าทุกคนคือแบรนด์เนมอ่ะเขาจะทำอะไรส่วนใหญ่ถ้าวินเทจอ่ะเขาจะทำเป็นค่อนข้างมืดเนาะไม่ได้สว่างไม่ได้ทองเก แต่กั้งขอพูดเลยนะว่ากระเป๋า Boyy เนี่ยเป็นอะไรที่ก๊อปแล้วดูค่อนข้างง่ายเนาะถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆไม่ว่าจะเป็น Hermes Louis Vuitton หรือ Chanel ซึ่งอันนั้นนะเขาจะก๊อปค่อนข้างเหมือนเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเจอกระเป๋าก๊อปแล้วอะไรสงสัยจริงๆมันจะมีข้อแตกต่างแต่ก่อนซื้อร้านไหนก็อยากให้เพื่อนๆตัดสินใจไต่ตรองพิจารณาดีๆเนาะเพราะว่าถ้าเราจ่ายกระเป๋าราคาประมาณ 20,000 หรือ 30,000 เราก็ควรจะได้ของจริงแต่กั้งก็พอเข้าใจนะกระเป๋าที่มาเป็น Inspire Bag ซึ่งราคามันก็อาจจะแบบ 2,000 แต่มันก็จะไม่มีปั๊มโลโก้ว่า Boyy อะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าจ่ายราคาหลักหมื่นอัพ เพื่อนๆทุกคนก็สมควรที่จะได้ของจริงเนาะทุกคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ของแท้รับประกันของจริง สี limited แล้วก็ที่สำคัญสินค้าราคาถูกกว่าช็อป ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูร้าน Boyy9797 ได้เลย ร้านเขาเนี่ยจะมีกระเป๋าทุกแบรนด์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Gucci Prada และที่สำคัญที่สุดก็คือเขาอ่ะจะขายกระเป๋า Boyy เป็นหลักนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็คือไว้ใจได้เลยว่ากระเป๋า Boyy เขาเนี่ยเป็นของแท้รวมถึงแบรนด์อื่นๆด้วยนะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากอัปเดตว่าตอนนี้มีสินค้าอะไรบ้าง มีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง เพื่อนๆก็สามารถกดลิงก์เข้าไปตรง Line Square ได้เลย เขาจะมีอัปเดตสินค้าใหม่ สินค้า rare และอะไรที่เพิ่งเข้ามาล่าสุด ได้ทางลิงก์ Line Square ตรงนี้ได้เลย ก่อนจากกันไปวันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กั้งในการทำคลิป หรือถ้าเพื่อนๆอยากให้กั้งทำคลิปอะไรเกี่ยวกับแบรนด์ไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้นี้ได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย